กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็นิทานกริมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง The Juniper Tree ก็เป็นเรื่องราวของเด็กชายที่มีผิวสีขาวราวกับหิมะ และก็ริมฝีปากสีแดงราวกับเลือด กับแม่เลี้ยงใจร้ายอีกแล้วนะครับ เรื่องราวมันจะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลย เย่กาลครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองพัน ปีที่แล้ว ก็มีเศรษฐีที่มีภรรยาสวยงาม และก็เคร่งศาสนามาก พวกเขาก็กินอยู่และก็รักกันอย่างสุดซึ้ง พวกเขามีทุกสิ่งทุกอย่าง ชื่อเสียง เงินทอง ที่ดิน ที่ไม่มีอย่างเดียวนั้นก็คือลูก ซึ่งก่อให้เกิดความทุกข์ใจแก่ทั้งสองเป็นอย่างมาก ทางฝ่ายภรรยาก็เฝ้าแต่อ้อนวอนอธิษฐานทุกเช้าเย็น แต่ทว่าก็ไม่เกิดผลใดๆขึ้นเลย พวกเขาไม่ได้รับพรใดๆเลย ภายในหมู่บ้านของพวกเขา มีลานกว้างที่มีต้นจูนิเปอร์อยู่ วันหนึ่งในฤดูหนาว เธอก็ได้ไปนั่งปลอกแอปเปิลที่ใต้ต้นจูนิเปอร์ แต่เธอก็ทำมีดบาดนิ้วตัวเอง เลือดสีแดงก็หยดลงไปที่หิมะ เธอถอนหายใจเฮือกใหญ่ และรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่สามารถมีลูกได้ เธอจึงอธิษฐานกับต้นจูนิเปอร์ว่า ถ้าฉันจะมีลูก ต่อให้เนื้อตัวของเขาขาวราวกับหิมะ และก็แดงราวกับเลือดก็ยอม หลังจากนั้น เธอก็รู้สึกดีขึ้นอย่างประหลาด ราวกับว่า ต้นจูนิเปอร์ตอบรับคำอธิษฐานของเธอ และเธอก็รู้สึกว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ จากนั้นเธอก็เดินกลับเข้าไปในบ้าน เดือนแรกผ่านไป หิมะที่ขาวโพลนก็หายไปจากสายตา ย่างเข้าเดือนที่สอง ทุกอย่างก็กลายเป็นสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้า เดือนที่สาม ดอกไม้ทั้งหมดต่างก็พากันร่วงโรย เข้าเดือนที่สี่ ต้นไม้ก็พากันแย่งแตกกิ่งก้านสาขาออกไป ขยายจนเต็มป่า เสียงนกร้องไพเราะดังก้องไปทั่วป่า เดือนที่ห้า เธอมักจะไปยืนอยู่ใต้ต้นจูนิเปอร์ ที่มันส่งกลิ่นที่เฉพาะเธอเท่านั้นที่รู้สึกชอบ เดือนที่หก ผลไม้ต่างพากันเติบโต เช่นเดียวกับท้องของเธอ เดือนที่เจ็ด เธอเริ่มแพ้ท้องอย่างหนัก และอยากกินเบอร์รี่จากป่าอย่างตะกะตะกาม เดือนที่แปด เธอทุกข์ทรมานกับโรคร้ายที่หาสาเหตุไม่ได้ เธอตัดพ้อกับสามีว่า ถ้าหากฉันตายไป ให้นำร่างของฉันไปฝังไว้ใต้ต้นจูนิเปอร์ จนกระทั่งเข้าเดือนที่เก้า เธอให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ซึ่งผิวกายนั้นก็ขาวราวกับหิมะ และริมฝีปากนั้นก็แดงราวกับเลือด การให้กำเนิดเด็กชายนั้นทำให้เธอดีใจเป็นอย่างมาก แต่ด้วยโรคร้ายและการเหน็ดเหนื่อยจากการคลอดบุตร มันก็ทำให้เธอเสียชีวิตลง สามีของเธอก็นำเธอไปฝังไว้ใต้ต้นจูนิเปอร์ ตามที่เธอร้องขอเอาไว้ก่อนตาย เขาร้องไห้อย่างขื่นขม ถึงแม้ว่าการมาเยี่ยมหลุมศพภรรยานั้น มันจะทำให้เขาสบายใจขึ้นเป็นบางครั้งบางคราว แต่เขาก็ยังแบกรับความทุกข์ ความขมขื่น และร้องไห้อยู่บ่อยครั้ง จนเวลาผ่านไป เขาทำใจได้ และเขาก็ได้มีภรรยาคนใหม่ ต่อมาเขาก็มีลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อมาลีนกับภรรยาคนใหม่ และแน่นอนว่าเธอรักลูกของเธอมากกว่าลูกที่ติดสามี มันทิ่มแทงใจเธอทุกครั้ง เมื่อคิดว่ามรดกทั้งหมดนั้นจะต้องตกเป็นของลูกติดเป็นแน่แท้ เธอมักจะกลั่นแกล้ง ทุบตี และก็กระทำทารุณต่อเด็กชายอยู่เสมอๆ จนกระทั่งเด็กน้อยที่น่าสงสารรู้สึกกลัวเธออยู่ตลอดเวลา เด็กน้อยไม่มีความสุขเลย นอกจากเวลาที่ได้ไปโรงเรียน วันหนึ่ง เธอจึงคิดที่จะกำจัดเขาเพื่อหวังมรดกของสามีให้ตกมาอยู่ที่ลูกสาวของเธอแต่เพียงผู้เดียว แม่เลี้ยงก็ทำเป็นใจดีกับเด็กชาย บอกว่าเดี๋ยวจะให้แอปเปิลนะ เด็กชายก็รู้สึกแปลกใจมาก ที่อยู่ดีๆ แม่เลี้ยงใจดีกับเขา แม่เลี้ยงบอกว่าถ้าอยากได้ต้องขึ้นไปหยิบเอาเองนะ แม่เก็บแอปเปิลไว้ในหีบใบใหญ่ที่อยู่ชั้นสองน่ะ ด้วยความดีใจที่แม่เลี้ยงอยู่ดีๆก็ใจดีกับเขา เด็กน้อยก็เลยรีบขึ้นไปยังชั้นสอง เปิดฝาหีบขึ้น และก้มตัวลงไปควานหาแอปเปิล แม่เลี้ยงใจโหดก็เดินตามหลังมาติดๆ หลังจากนั้นแม่เลี้ยงก็ได้กระแทกฝาหีบลงไปที่คอของเด็กชาย เธอกระหน่ำกระแทกไปเรื่อยๆ เลือดสดๆไหลนองไปทั่วพื้น เธอกระหน่ำกระแทกด้วยความสะใจ จนกระทั่งหัวของเด็กชายนั้นได้ขาดออกมาจากร่าง ต่อมาแม่เลี้ยงใจโหดก็นำหัวของเด็กน้อยมาตั้งไว้ที่คอดังเดิม โดยผูกติดกับผ้ากันเปื้อนสีแดงเอาไว้ เพื่อไม่ให้หัวของเด็กน้อยหลุดออกจากบ่า และจับศพของเด็กชายมานั่งเก้าอี้ จัดท่าทางให้เหมือนกับว่าศพนั้นถือแอปเปิลเอาไว้ที่มือ ทำท่าจะยื่นแอปเปิลให้ใครสักคนบนโต๊ะอาหาร เมื่อมาลีนกลับมาจากโรงเรียน ก็เห็นพี่ชายของเขาทำท่ายื่นแอปเปิลให้ มาลีนจึงถามพี่ชายออกไปว่า พี่ชาย ให้แอปเปิลกับฉันเหรอ แต่ก็ไร้วี่แววจากพี่ชาย เธอจึงรู้สึกแปลกใจและก็รู้สึกกลัวเล็กน้อย ก่อนที่เธอจะวิ่งไปหาแม่ และบอกกับแม่ของเธอว่า แม่ พี่ชายเหมือนจะให้แอปเปิลหนูนะ แต่ว่าเขาไม่ตอบอะไรหนูเลย แม่จึงบอกกับเด็กสาวว่า หนูถ้าพี่เขาไม่ตอบก็ลองไปเคาะหัวพี่เขาดูสิ เผื่อว่าเขาจะตอบ จากนั้นเด็กหญิงจึงเชื่อคำของแม่ และวิ่งกลับไปหาพี่ชาย ถามพี่ชายออกไปว่า พี่ชายให้แอปเปิลฉันเหรอ พี่ชายก็ไม่ตอบเช่นเคย เธอจึงเดินไปใกล้ๆ และก็เคาะเข้าที่หัวของพี่ชาย ทันใดนั่นเอง หัวของพี่ชายเธอก็หลุดออกมาจากบ่า หล่นลงไปกลิ้งที่พื้น เธอตกใจและร้องไห้ด้วยความกลัว แม่เลี้ยงก็ทำท่าวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เธอได้พูดกับเด็กหญิงว่า โอ้ ตายแล้ว เธอเคาะหัวของพี่ชายจนหัวหลุดออกมาเลย เด็กหญิงก็ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิม แม่ของเธอจึงบอกว่า ไม่ต้องร้องไปหรอก เดี๋ยวเราจะเอาพี่ชายของเธอเนี่ยไปทำสตู และเอามากินกัน จะได้ไม่มีใครรู้เรื่อง ที่ลูกเคาะหัวพี่ชายจนหลุดออกมา หลังจากนั้น แม่เลี้ยงใจร้ายก็ได้นำศพของลูกเลี้ยงมาสับเป็นชิ้นๆ เอาเนื้อลงไปปรุงในหม้อ เด็กน้อยมาลีนก็ยืนช่วยแม่อยู่ข้างๆ น้ำตาของเธอก็หยดลงไปในหม้อระหว่างที่ทำสตูกันอยู่ จนสตูหม้อนั้นก็ไม่ต้องเติมเกลือลงไปแม้แต่น้อย หลังจากนั้นพ่อก็กลับมาที่บ้าน และถามหาลูกชายของตนเองเป็นอันดับแรก ตอนนั้นมารีนก็ร้องไห้อยู่ และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดร้องได้ ทางแม่เลี้ยงใจโฉดจึงโกหกออกไปว่า คือลูกชายของคุณ เขาเดินทางข้ามประเทศไปหาลุงพี่ของแม่เขาน่ะ และเขาบอกว่าเขาน่าจะพักอยู่ที่นู่นสักระยะ ทางพ่อเขาจึงบอกไปว่า เขาทำอย่างนี้ได้ยังไง เขายังไม่บอกลาผมเลยสักคำ ระหว่างนั้นมาลีนก็ร้องไห้ไม่หยุด แม่จึงบอกมาลีนว่า มาลีนหยุดร้องได้แล้ว เดี๋ยวพี่ชายของเธอก็กลับมาแล้ว ไม่ต้องร้องหรอก หลังจากนั้นแม่ก็นำสตูเอามาให้พ่อทาน พ่อตักกินคำแรกก็บอกกับเมียเลยว่า โอ้ สตูนี่อร่อยชะมัด ขออีกนะ เอาเยอะๆเลย มาลีนก็ได้แต่ยืนร้องไห้ ระหว่างที่เห็นพ่อของเขากำลังกินพี่ชายของเธออย่างเอร็ดอร่อย พ่อของเธอแทะเนื้อออกจากกระดูกจนหมด และโยนกระดูกเอาไปไว้ใต้โต๊ะ หลังจากที่พ่อของเธอเสร็จสิ้นกับมื้ออาหารบนโต๊ะไปแล้ว มาลีนก็รวบรวมกระดูกของพี่ชาย เอากระดูกของพี่ชายมาห่อด้วยผ้ากันเปื้อนสีแดง และเอาไปฝังไว้ใต้ต้นจูนิเปอร์ หลังจากนั้นเธอก็รู้สึกดีขึ้น และก็หยุดร้องไห้ได้ เวลาผ่านไปปรากฏว่ามีนกสีแดงออกมาจากต้นจูนิเปอร์ นกตัวนี้ร้องว่า แม่เลี้ยงฆ่าฉัน ส่วนพ่อแท้ๆก็กินฉัน มาลีนน้องสาวฉัน เอากระดูกฉันไปฝังไว้ที่ใต้ต้นจูนิเปอร์ นกได้บินไปที่ต่างๆ และก็ร้องเพลงเกี่ยวกับการตายของเขาให้คนอื่นๆฟัง เริ่มต้นเลย นกก็ได้ร้องเพลงให้ช่างทองฟัง ซึ่งช่างทองนั้นก็กำลังหลอมโซ่ทองคำอยู่ ช่างทองคำจึงบอกกับนกว่า นกน้อย เจ้าร้องเพลงให้ข้าฟังอีกสิ นกก็บอกกับช่างทองไปว่า ไม่ ถ้าอยากให้ข้าร้องให้ฟังอีก จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ช่างทองจึงให้โซ่เป็นของแลกเปลี่ยน และนกก็ได้โซ่ทองมา นกก็ใช้วิธีนี้กับร้านรองเท้าชื่อดัง และก็โรงโม่หิน ร้องเพลงให้ช่างทำรองเท้าฟัง นกก็ได้รองเท้ามา ร้องเพลงให้ช่างโม่หินฟัง นกก็ได้หินโม่มา และแล้วนกก็ได้กลับไปยังบ้าน ร้องเพลงให้พ่อของเด็กชายฟัง ทันใดนั้นเอง โซ่ทองก็หล่นลงมาสวมคอของเขา พ่อนำเรื่องนกร้องเพลงไปบอกทุกคนว่ามันให้โซ่ทองมา และนกร้องเพลงก็ร้องเพลงให้มาลีนฟัง เธอก็ได้รองเท้าจากนก จนกระทั่งถึงทีแม่เลี้ยงใจโฉด แต่สิ่งที่ได้นั้นมันก็คือโม่หินนั่นเอง มันหล่นลงมาที่หัวของเธอ บดขยี้เธอจนตาย เลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว มันสมองไหลเยิ้ม มันช่างเหมือนตอนที่เธอนั้นฆ่าลูกเลี้ยงของเธอไม่มีผิด เสียงกระแทกดังมาก จนพ่อกับมาลีนต้องออกมาดู แต่สิ่งที่พบก็คือ เด็กชาย ผิวสีขาว ปากสีแดง ยืนยิ้มอย่างมีความสุข และพวกเขาทั้งหมดก็กลับเข้าบ้าน และไม่สนใจว่าแม่เลี้ยงนั้นจะหายไปไหน หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปทานอาหารค่ำร่วมกันอย่างมีความสุข ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อคิดของนิทานเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ต้องให้ผมบอกหรอกครับ หลายเรื่องเลยนะครับ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว การอิจฉาริษยานะครับ โอ้ย อีกเยอะ ผมขี้เกียจคิด ถ้าใครคิดออกก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แม่แนะนำมาได้นะครับว่าอยากฟังเรื่องอะไรต่อ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย่ฮ่าฮ่า
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.